ทุกคนคะเช้านี้ถือว่าเราทำบุญ
อ่าหลวงพ่ออย่างว่า
ให้พี่ซูมานั่งกับหนู
ใช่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 
หลวงพ่อแม่น
อ่า
พี่สุเอา
ไม่งั้นหลวงพ่อนั่งหน้าเลยเดี๋ยวหนูนั่งกับน้อง
มา
นี
เดี๋ยว่แป๊บนึงนะคะ
หลวงพ่ออยู่ไหนอ่ะ
นี่นี่นี่ไปไปงานเทศตรงนี้แป๊บนึง
ไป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 
สิบ่ท่านแม่นบ่จ้า <laughs> หลวงพ่อ ทำบุญไปนำเฮาสาธุค่ะ นิมนต์ค่ะ เดี๋ยวหนูกับพี่สุนั่งด้วยกัน
ไอ้
โอเคพี่สุมา
อ่ายังไป
อะไรครับ
นั่งได้อยู่เนาะจ้าหลวง
อืม
จ้าจ้าจ้า
พ่อ
โอเค นี่หลวงพ่อรู้เปล่ามาจากไหนผม
หนูก็ลืมข้าว
มาจากกรุงเทพอ่ะ
ไม่ใช่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
หมอลำค่ะ
โอ้
พวกหนูเป็นหมอลำพวกหนูอั่น
นี่
<laughs> ลำขั้นตะแล้วค่ะเตยล่าขั้นตะแล้ว
นี่นะ
แม่นกำลังสิอวยไปข้างหลังพุ่นล่ะค่ะเรียนมาเบิ่งนกต่ำนก
อันอันนี้
ไม่นกนกมันบาปมันหลวงพ่อนกวิ่งชนรถเรา
ซื่อๆเลยมาเบิ่ง
มันไม่เป็นไรเราไม่ตั้งใจ
เนี่ย เออ
อายมยมจะไปทางไหนต่อนี่
ไปไปไปบ้านแพงโกสุมพิสัยสารคาม
โอ้
ไปอีกร้อยกิโล
เออเออเออ หลวงพ่ออยู่ทุ่งกุลานี่เองนี่นี่
ทุ่งกุลา จังหวัด
เพิ่นสิไปเทศ
ศรีสะเกษ
สุรินทร์สุรินทร์
สุรินทร์ทุ่งกุลาร้องไห้อ่ะ
ครับนี่แหละเขตทุ่งกุลา
โอ้ทำไมดังอย่างทุ่งกุลาเมื่อก่อนมันแล้งไง
อันไปงานกฐินบ่ค่ะหลวงพ่อ
อีหยังจ้ะ
งานกฐินบ่ค่ะ
เดี๋ยวนี้น้ำ
งานงานพระทานเพลิงศพ นี่เขานัดให้ไปเทศเจ็ดโมงเราอู้
อ๋อ
คนขับไม่มีรถนะดิ
โอ
เอามันอยู่ทางใดล่ะเบิ่งแม่
้
นี่นี่ที่หลวงพ่อบอก
กิโลมากี่โล
ประมาณประมาณสิบโลนี่
ครับ
สิบโลปะไกลดอก
ไม่ไกลหรอก
ไม่ไม่เป็นไรเลยโยม
เออโชคดีได้ได้รับหลวงพ่อ
อ่า
สาธุนะคะ
จ้ะ
เพิ่งตำนกมาเมื่อกี้นี่
ได้รับพ่อ
แม่นค่ะพวกหนูกลับมาเบิ่งนกเด้ค่ะหลวงพ่อ
นี่
เออ
ที่จริงเลยไปแล้ว
นกใหญ่เติบอยู่มันตำมันเมื่อกี้
เออ
ได้ได้โอกาสเลยโยม
ได้ยินเสียงตึบก็เลยพากันกลับมาวนมาเบิ่ง
ตายค่ะนั่น
นึกว่าเป็นหมาสนอกก็เลยมาเบิ่ง
ไม่ใช่หมาบอกมันโง่ อ๋อ เขาไม่ตั้งใจออกมาจากเนี้ยบิน เข้ามาปักตาย ถ้าเกิดมันเป็นลูกผมได้ตายไปแล้ว
ว่าเช้านี้ได้ทำบุญนะคะไปส่งหลวงพ่อ
อ่าฮะ
เป็นไปเทศนะคะ
อ่า
หลวงพ่อไปเทศ
งานพายทานเพลิงศพเมื่อวาน
ค่ะ
เขานิมนต์เทศเช้า บอกโชเฟอร์โชเฟอร์ไปที่อื่นอย่าเอา
โอ้ เอาแล้วแล้วใครมาส่งพ่อนะ
ก็โบกมอแซงข้างทางนี่เลย
โอ้
อ๋ออ๋อนั่นบุญ
ฮะ
หลวงพ่อเพิ่นโบกมอไซค์นั่น
รับช่วงบุญต่อผม
เออ
สาธุเนาะถือว่าเรา
มาเจอโยมโดยบังเอิญ
เออ
คงไม่ใช่บังเอิญมั้งมันคงจะมีเหตุเกี่ยวเนื่องอะไรเนาะ
ค่ะแม่นมีเหตุให้ต้องได้
เนาะ
หนูงอกไปข้างหลังมีผู้หญิง
พ้อกัน
ตอนแรกก็จะไปรับหลวงพ่อเพราะมันเป็นผู้หญิงหมดไงเอ้ยแต่สายใยเขาบอ
เอาของเต็มไปยางหนูก็เลยคิดพ้อว่าเออนางใด
อ๋อ
ที่
กว่า
ไม่ไม่เป็นไร
ที่แรกหนูว่าน้องนั่งนั่งของข้างหลังเต็มมีเพิ่นสินั่งใส่น้องหนูก็เลยว่าเออกระสันผู้หญิงไปนั่งนำกันใดก็เลยเอิ้นหลวงพ่อมาใหม่ลงมานั่ง
เออ เออใช่
เลี้ยวซ้ายไป
อ๋อคนคนขับเพิ่นลืมข้าวบ่หลวงพ่อ
จ้า ห่วยเจ้าของงานไปแล้วมันคืออย่างนี้เอาแล้วคุณพ่อจะไปงาน
ไม่เป็นไรทานทานอยู่ทานอยู่ทานอยู่
เลี้ยวซ้าย
ทานอยู่ไปกี่โลเลี้ยวซ้ายเลย
นี่เลี้ยวซ้าย
ทานอยู่หลวงพ่อ
ระวังรถพ่วงนะครับ
โทรบอกเขาดิ
งั้นพอบอกแยกเอง
ระวังรถพ่วงนะครับ
เลยวนเลย
หลวงพ่อจะกลับจั่งใดล่ะจ้าบัดนี้
เดี๋ยวโทรให้เขาเอามารถมารับ
อ๋อค่ะ
อ่า
บ่บ่อึดคนไปส่งดอกเนาะจ้า
จ้าบอกไอ้โยมคนทางไหนเนี่ยโยมนี่ โยม
อีกคนกาฬสินธุ์อีกคนอ่าอุบล
ของหนูอุบลค่ะ
สองคนคนละกาฬสินธุ์กับ
น้องน้อง
ปา
อุบล
น้องไส้อยู่โค้งเจียมด้วยวนนี่
มดระวังรถนะครับ โขงเจียมบ่ค่ะ
จ้า
ของหนูก็มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงกันนี่ล่ะค่ะมาเป็นหมอลำนางเอกหมอลำพี่สุสายใยกับอ๋อมแอ๋ม
อ๋อ ของหลวงพ่อนี่ระเบียบวาทศิลป์เข้ามาเล่นเนี่ยเมื่อปีแล้วเนี่ย
อ่าแล้วทำไมไม่จ้างสาวน้อยล่ะ
อ๋อ
ไม่รู้กรรมการ
หลวงพ่อ ไม่เป็นไรงั้นหลวงพ่อลงรถไปเลยไป
<laughs> ปามดพูดแบบนี้กับหลวงพ่อเออ
น้อง
แยกข้างหน้า
ได้ได้ได้คลิปใหม่แล้ว
อ่ะแยกไหนแยกไหนพ่อ
เออ
ไปเรื่อยไปอีกไปอีก
ได้คอนเทนต์ใหม่แล้วป้ามดทำไมพูดแบบนี้กับหลวงพ่อคอนเทนต์ใหม่
ได้คอนเทนต์
ไม่เป็นไร
ไหนแล้วเดี๋ยว
เราเอาหยอกหลวงพ่อคือดอกยาซาลง
เลี้ยวไหนหลวงพ่อ
แยกข้างหน้า
ไปดอกพี่บ้า
นี่แยก
แยกไหน
ไปอีก
ตั้งเทือสาวหน่อยอาจจะคิวงานเต็มกับมันจองมาท่านก็ได้
เอ่อ
แม่นใช่ค่ะอาจจะมีส่วน
หลวงพ่อ จองคำปีบ่อึด
ของสจเขาทำบุญไว้วันแม่เขา
หลวงพ่อมีโอกาสก็เรียกสาวน้อยนะ
อ่าในขวามือโยม
ขวามือนี่เลี้ยวนี่
ขวามือคร
ตีไฟเลี้ยวครับ
ป้ายป่ะ
ับ
ตีไฟเลี้ยวครับ
ป้ายนี่ป่ะ
อ่า
ตีไฟเลี้ยวครับ
ขวามือครับเตง
ระวังรถพ่วงด้วยนะครับ
บ้านตาแอก
อ่าแต่นี่บ้านเขมร
เอ๊บ้านตาแอกนี่คุ้นๆ
บ้านเขมรบ่ค่ะ
ครับคนเขมร
เหรอ
สุรินทร์ โยมพูดเขมรดูนี้
สุรินทร์สุรินทร์
อ่านี่สุรินทร์หมดเลยนะ
เนี่ยสุรินทร์
จังใดรถใหญ่ๆมันก็ไวกว่ามอไซค์อยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
อ๋อเอาเลย
ไวกว่า
ไม่กว่า
หลวงพ่อตาแดงหมดเลยมอเตอร์ไซค์กระชาก
ยอดหลวงพ่อ
โอ้
ลงเลย
ขี่มาได้จักโลละจ้าหลวงพ่อ
ย
อู้ตั้งแต่ปูนบ้านปูนเลย
จักโลจ้ะ
ขี่สด
โอ้หกเจ็ดแปดกิโลแล้ว
โอ
อ๋อแล้วมาคืน้ต่อจากเฮาอีกก็ประมาณเกือบยี่สิบกว่า
ย สาธุเฮาสารับช่วงบุญต่อ
สา ได้บุญต่อนี่แม่สุาธุ
สาธ ค่ะ พี่น้อง
ไม่รู้ว่า
ชมคลิปอนุโมทนาสาธุนำกันเด้อค่ะ
หมดสนเพราะก่อนลงรถต้อง
นี่ล่ะเวลาเฮาสิไป
เอ่อ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่จริง
เวลาเฮา
ไอ้ไม่ใช่
ที่จริงเราจะไม่กลับมาแล้วเนาะเมื่อกี้นะ
หลวงพ่อ หลวงพ่อเป่าหัวผมหน่อยเลยหลวงพ่อเอาเลย
เวลาเราจะไปไหนมาไหนนี่
เอาหน่อยพ่อ
จ้าจ้าจ้าไม่มีปัญหา
จะมีคนช่วยเราตกรถเหมือนกันนะถ้าเราเป็นลักษณะ
หลวงพ่อเป่าหัวหน่อยผม
ใช่
แบบนี้
ต้องการ
ครับ
พี่เคยเจอเหตุการณ์กับตัวเองเนาะ
มากเลย นี่หมอลำมหาเมตตามหานิยมอะไรหลวงพ่อก็
น่าจะถึงนั่นไป
แจกแจกแจกนะหลวงพ่อนะ
ไปโยม ไปอีก เนี่ย
เบ้อระวังหมา
พ่อไม่ต้องจกอะไรให้นะของดีก็เอามา
พอดี พอดีเลยค่ะเจ็ดโมง ถ้ามอไซค์สักสิเละสิช้ากว่านี้อยู่เดะเนาะจ้ะ
มอไซค์กับ เพิ่นก็บ่ได้เทศง่ายแหล้วเนาะ
อ๋อต้องมอไซค์
อ่าหลวงพ่อมีของดีให้พร้อมให้ป๋ามดเอาไว้ในรถเลยป๋า
อื
โอ้โห
ม
หลวงพ่อให้ขุนแผนผ
สาธุ
สาธุ
มขุนแผน
เจ้าค่ะ
ครับ
สาธุแต่ว่าเป่าหัวอะไรนะพ่อ
เออก็ให้ลงรถกันในฮือเพิ่นยังเฝ้าอยู่
<laughs>
ไม่ของดีของพ่อมีอยู่แล้ว
หลวงพ่อแล้วเฝ้าไหม
ว่าเจ้าวาดใช่ไหม
ครับ
โอ้สุดยอด
เอาเอาเอามอไซค์คันนี้
ชื่อหลวงพ่อชื่ออะไรพ่อชื่ออะไร
หลวงพ่อมหามน
หลวงพ่อมหาวัดวัดใด
หลวงพ่อ
วัดสระบัวแดง
น้อยค่ะ วัดสาบัว
อ่าหลวงพ่อ
เอ๊ะวัดสระบัวแดงนี่
แดง
หลวงพ่อมหามนต์วัดสระบัวแดงถูกหวยวันที่หนึ่งผมจะทอดพระถินมานะพ่อ
คุ้นคุ้น
หลวงพ่อมหามนต์วัดสาบัวแดง
ดีเลยดีเลย อ่า
จังหวัดสุรินทร์ใช่ไหมจังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์อำเภอท่าตูม
เออเอาแหมมอยู่ในคลิปเอาแหมมถ้าพี่ถูกหวยวันที่หนึ่งเดี๋ยวพี่มาถ้าพ่อถ้าไม่ถูกก็คงไม่เจอกัน
อำเภอท่าตูม ค่ะ สาธุค่ะ
อ้าวไม่
นะพ่อ
วัดสระ
ถูกก็ไม่
แต่
บัวแดง
เป็นไร
แต่ป๋ามด พี่น้องคะถือโอกาสบอกเลขเลยซื้อเลขรถป๋ามดเลยค่ะ
ครับ
เออ
แปดเจ็ดสี่ห้า
อ่า
เอาเจ็ดสี่ห้าเอาเลขสวยแล้วเนาะ
อ่า อ่า
เอาอีหลีหนูว่าเลขออกบอกเลขรถพี่สุ
ไม่ใช่รถพี่รถสายใยเขา
เออรถพี่สุ
ชื่อเขาเอ้ผมอาศัยคนละขับ
เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ทั้งชนอันนี้ใช่ไหมแล้วเราเห็นเต่าเมื่อวานอีกเห็นไหม
อ่าเออใช่ เออ
ใช่
ใช่
เนาะ
แล้วไปปล่อยเต่า
เออหลายหลายอย่างแต่
ถือโอกาส
เต่า
นก
บอกโชค
มื้อวานนี่
ตายแต่มันไม่รู้
พี่น้องเด้อค่ะ
เต่าข้ามถนนก็ไปเอาลงจากถนน
แม่น เลขรถพี่สุแปด
เนี่ยงานนี่งานพ่อนะ
นี่นั่นนี่
เจ็ดสี่ห้าเอ
อ๋อมาทันหลวง้พ่ออ๋อ
ฮอดแล้ว อ้าวพี่สุลงไปส่งหลวงพ่อ
เดี๋ยวตรงเข้าไปเลยนะพ่อนะ
ตรงไปเลยตรงไปเลย
แน่
ตรงไปเลยนะทันอยู่เลยเดี๋ยวพ่อยังไงเอาน้ำลายพ่อใส่หัวผมหน่อยแล้วกัน
อ่าไม่
นี่ถึงพอดีเลยค่ะโอ
นี่
เออทานอยู่
้ยสา
โชคดีแห้งโชคดี
ทานอยู่
อนุโมทนาสาธุ
โอ้
สาธุ
นี่
ค่ะหลวงพ่อ
สาธุโอ้โชคดีรถคันนี้
นี่
เฮานี่โชคดีคักเดะนี่เฮาได้มานี่
อ่าพ่อเป่าผมหน่อยก่อนไหมพ่อเอาเลยเอาให้ดีๆ
มันมันเป็นบุญอีหยังกับ
สาธุ
เมตตามาเยอะ
หลวงพ่อสาธุ
เอาโยมมา
โอเคได้พ่อผมอ่า
พี่สุลงลงไปอันนี้นะสาธุเจ้าค่ะ
ยกไปไป
อ่าเปิดแล้ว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 
อ้าพี่น้อง
สาธุโอ้
ไผสิคาดคิดเนาะสิได้มาฮอดนี่วาด
เหตุการณ์มันเหตุการณ์มันบอกหลายอย่าง
ในการพา สาธุค่ะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะเนี่ย สาธุนมัสการค่ะหลวงพ่อนมัสการค่ะหลวงพ่อ
อ่า
ค่ะหลวงพ่อ
สาธุค่ะหลวงพ่อ
สาธุค่ะ
เพิ่นก็เฮ็ดบุญอยู่ได้ล่ะ
แม่นงานบุญ
ไปเฮา
ปะเฮาคุณค่ะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ อนุโมทนาสาธุนำกันค่ะ
เที่ยวไปของเฮาไปเฮาขึ้นรถบัดนี้โอ้ยนั่งทับห้อย
ถ้า ถ้านกถ้านกตัวนั้นเสียชีวิตเราก็ขออุทิศให้เขาเนาะ
เลยเป็นลูกสายใยเลย
ครับอโหสิกรรมให้กันเด้อ
เออ ลูก
บุญ
บ่ได้
แฝดไปเลย
กุศลที่ได้มาส่งหลวงพ่อเทศมื้อนี้ก็ขออุทิศให้บุญให้นกตัวที่ต่ำไปเมื่อกี้เด้อกับเต่าหมู่บ้านนี่โยนลงน้ำ
ตั้งใจ แม่นสาธุ ใช่ครับ
จักสิเป็นจังใดดอก
ให้ได้ถึงบุญนำกันเด้อสาธุค่ะ
สาธุอโหสิกรรม
สาธุค่ะ
ได้แปดนาทีป่ะ
เลขรถ แปดเจ็ดสี่ห้าเด้อค่ะพี่น้อง สาธุสาธุ
ได้แปดนาทีป่ะ